สวัสดีนะครับนี่เป็นกลองของไทยนะครับซองน้อยนะครับ วันนี้เราจะมาเวิร์กช็อปกันว่าการเล่นกลองไทยกับการเล่นสไตล์ Jazz นะครับมันจะเล่นกันเป็นเพลงนะครับเรามาเริ่มจากการเล่นเล่ลูกนี้ก่อนเลยนะ นะครับถึงถ้าว่าผสมกันก็คือเราต้องผสมกันปะเนียบ จับกระดิ่งครับ ต้องต้องตั้งให้ให้ดี ให้เป็นจังหวะนะครับสองหน่วยนี้ก็จะมี
พลาดพลาด
เสียงที่ต่างกันนะมันต้องมีพลาดมั่งกับพี่น้อง คนเรามันจะต้องผิดพลาดมั่งเลย
มันไม่ใช่เลย ที่บ้านบ้านบ้านอยู่ไหนครับ
ตรงคล้ากับ
สงขลา คนสงขลาพอดีเบ้ไหมครับ
กับผมการผิดพลาดก็จะจะทำให้เกิดอาการก้าหักปนีนะ การผิดพลาดคือเราเดินถึงพลาดลงมา ถึงเดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปไปว่ามีกีตาร์กัน มีกีตาร์กันเอาข้อกีตาร์กับน้องเพียว one two three four เอาเอาเป็นคอร์ดว่ากับเป็นคอร์ดเป็นคอร์ด one two three four ครับตอนนี้ก็เป็นการ มาพูดคุยในสไตล์ Jazz ไทยที่ว่ามันกำลังพัฒนานะครับผมไม่รู้ว่าพัฒนาขึ้นหรือว่าพัฒนาลงนะครับตรงนี้ต้องบอกกันให้ดีนะครับต้องขอบคุณโค้ชของเรานะครับที่นั่งเล่น Facebook อยู่ตรงนี้นะ เป็นคนที่เปรตที่สุดในหาดใหญ่เลยนะขอบคุณครับ